สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดี ค่อยค่ำ ยามค่อยค่ำลงแลงเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้จะมืดแล้ว แม่บ่าวจอนเฮ็ดเมนูอาหารแลง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เมนูของโปรดน้องแพรว น้องแพรวเพิ่นมักมักเมนูทอดปลานี่ เป็นปลานิลที่อันซุมสาวแพนเพิ่นไล่จับเอาในไฮ่นาแหละ ไฮ่นาอันอยู่ก้นหนองนะพี่น้อง ปลานิลมันลงเนาะ สงสัยลงอันช่วงอันก่องน้ำ ช่วงยามดำนาหั้น ก่องลงไปใส่อันไฮ่โตอยู่ก้นพาย ลูกปลานิลน้อยมันลงหลายหลาย เพิ่นก็เอาไปปล่อยใส่หนองนำ แล้วก็เอามากินนำก็หลายแน่ แบ่งให้บ่าวพรนำเนาะ หัดปลานิลนี่มันบ่แม่นแนวใหญ่เด้อพี่น้อง เขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นปลานิลขี้ไก่ มันเบิดใหญ่เท่านี้แหละนี่ นี่ แต่ลูกมันสิออกแม่แพร่ลูกไว ลูกมันหลายปลานิลนี่ มันก็เลยหลายเนาะ เพิ่นมักแบบทอดใส่กระเทียมหลายๆ มันก็สิหอม แซ่บเนาะ แล้วก็ได้ แซ่บและหอม ที่เหลืออยู่ในตู้เย็นเนาะเว้ย อยากหมกกินก็ได้ หรือว่าเฮ็ดแห้งก็ได้พี่น้อง บ่ต้องให้แห้งเกินไป แห้งพอดีกินเนาะ ก็แซ่บคือกัน พอดีมื้อนี้ก็บ่มีแนวกิน ก็ได้เมนูปลามาแต่นาเนาะ ตอนนี้ก็มาพบกับมิวกี้ สบายดีเด้อจ้าป้าลุง คุณตาคุณยาย สบายดีเด้อจ้า ค่ำแล้วก็ยังบ่ได้ มันยัง ค่ำแล้วก็ยังบ่ได้พากันไปอยู่ กินข้าวแล้วจั่งไปเนาะมิว พ่อกำลังทอดปลาอยู่ อารมณ์พอดีเนาะ มันเหนียงวะ
เอ้ย ตัวนี้เป็นแบบหมุนบ่ละเฮ้ย
มันหยังลูก มาพบกับมิวกี้อีกแล้ว มื้อนี้มิวกี้ก็สิกินข้าวนำอีกแล้ว เมื่อกี้นี้เบิ่งตัดเล็บมิวกี้อยู่ก็เลยให้น้องแพรวมาถ่ายให้เนาะพี่น้อง
ถ่ายกับพี่บ้าพี่บอ
ค่ำแล้วก็ยังตัดเล็บอยู่เพราะว่าแต่เว้นผัดนอนอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อผัดนอนคราวเดียวนึงก็เลยบ่ได้ตัด ขายได้
อีบิวก็อยากโดดเขากล้อง
อยากจับเอาอยากจับคว้าใส่โทรศัพท์
ตัวสุดท้ายอะไร
โอ้เสียงทอดป้าอีหยังตื่น
อีบิวตื่น
ขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อลูกเด้อบ่ตื่นบ่ตื่นบ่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 
พี่เหลือพี่ละ
ตื่นแล้วไปสิแล้วพี่น้องเอ้ยคนขี้ตกใจเด้อเสียงยังก็ตกใจไปเบิด
เห็นยังก็ตกใจแล้ว
คำตกใจแห้งๆนี่ให้บัดเขาเลย บ่ตื่นเด้อลูกเด้อบ่ตื่นนะ ขอทอดปลาเด้อ
ใจเสือด้วยจ้ะ
บ่ตื่นเด้อ
ใจเสือตัวขี้ตกใจอ่ะ
คนขี้ตกใจพี่น้องเว้าดังน้อยหนึ่งก็ค่ะตกใจนี่ให้ เถื่อเสียงขอจามดังให้
แม่นบ่มิว
นอนบ่อิ่มลมบ่ดีแล้ว
อีไห้บ่มิว เบิ่งพี่น้องโตลูกที่ใหญ่ทำโตแม่
ใหญ่ได้เหรอล่ะ ละใหญ่ได้เหรอเนาะ สาวหน้าใหญ่กินข้าวมื้อแรกเลยพี่น้อง กินข้าวมื้อแรกอาหารบ่ได้ให้กินหลายให้กินเทื่อละสองช้อน ชงอันก้อย เทื่อละสองช้อนกิน
อีมิวใส่เสื้องามแต่ที่ได้หัวโลน
ครบ เสียดายหัวโลนบ่
เขามันมาพร้อมทรงจุกแป๊ะนึงก็เป็นแห้งเหรอ
ว่าสิจงผมคะแนนสิจงได้พี่น้อง
จุกน้ำมันจ่อย
ส่วนผู้เฒ่าบ้านนอกมีแต่ว่าอย่าพาจงอย่าพาจงแต่ก็สิลองจงเบิ่งซะก่อนแต่จักสิฮอดไสต้องว่าสิใจตัดสิจังว่า
สั่งเพราะวันแบบมันหมั่นได้นะ
พอดีแบบอยากมัดผมจอกให้ครบ6 เดือนมื้อนี้แหละพี่น้องวันที่5 ครบ
แล้วมาปลาค่ะแพ้ว
เดี๋ยวเอาให้นะครบ6 เดือนมื้อนี้แหละ
เอาถ้วยเอาจานนะเอาจานนะ
ป้อนข้าว กำลังป้อนข้าวมื้อนี้มื้อแรกบางหันหลังจากที่ค่อยป้อนไปเพิ่นบ่ค่อยกินค่อยเลยอย่าป้อน วันนี้6 เดือนแล้วมาป้อนใหม่กินเบิดเลยพี่น้องเฮาก็บ่ได้ป้อนหลายเนาะป้อนเทื่อละสองบ่วง มีดมันเคียงล่างเคี้ยวเด้อบัดนี้ คิ้วกับแป้ง
เด้อพี่น้องข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
กระเทียมมันอยู่พี่กระเทียมอยู่ในบนกระมัง คิวเด้อ มีกระแป้งก็ได้ออกแต่ก็บ่ใส่ ไปมันอัดหน้าบ้าน
นี่แหละกินข้าว
บ่ได้ขนาดนี้
โอเคอันนี้ก็
เจ้าพี่น้องกินข้าวกัน สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้ออีหลามิวกี้
เดี๋ยวพอไป
ลามิวกี้ก็กินข้าวคือกันมื้อนี้ให้กินซองข้าวข้าววันนี้เอามา ปลาทอดกรอบบักเกอร์ไปอีกติ๊กบ่เห็น
ยังไม่อยากกรอบนะตัวกรอบ ดีกว่า ข้าวเขาหิวข้าวเลยเอาเพิ่มก่อน
บ่ถึงกับกรอบพี่น้องกรอบนอกข้างในก็ยังนุ่มๆ
กรอบในนุ่มเนาะ
เขามักกินตอนกระเทียมทอดหอมๆ
คือบะทอดกระเทียม
ก้างมันยำได้บ่เลยเนาะกับตัวมันกรอบเนาะ
เขาหมักยำย่างห่างมันแซ่บ เสียงอีกอยไทย
ของโปรดน้องแพรว
มันยัง
เนาะ
มันยังรอกัน
เย็น
เบิ่งอีเมลแห่มือ
เพราะว่า
นี่ว่าอยากได้อีเมลอยากได้
ทอดปลา ยำกระเทียมพร้อม กับเนื้อปลาทั้งหอม ได้กรอบ กินมือพอ
ไม่ได้โตแล้วแต่นะ
พูดเลย เล่มกินแล้วเอาใส่ก้างไว้ ไม่ใช่ เทียมนะ
ขยำอันนี้มันไล่ไปเนี่ย นี่อันปักเขาเนี่ย
ทำแข็งๆลังมันก็จะกินแข็งหด ปักคอเลย
นี่นะทอดกระเทียม
ยำตอนปลาพร้อมกับตอนกระเทียมมันหอม
เอาอุ้มลงถ่าย
ไปเลย เอ๊ะ ลองมือเขากันละ นะ
แซ่บมือเด้
มาหรอกบ่ อันนี้ปลาปัก ถูกปลาได้ อะไรกินแล้ว ให้กินเหรอให้กิน ให้ มือนางปันเอาน้ำมันมือ จะกลับมัน
มันในนางเลีย เลียมือเจ้า
ยกเข้ามาให้ดูค่ะ มือสำคัญนะ เฮ็ดหยังนะเพิ่น
ตกกัน หอมเลยวันนี้
อย่าก้มแล้วก็ลูก อย่าก้มคว้าจับเอาเข่ามาสิเอาเข่ามา อย่าอมเนาะ
หัวมันแซ่บแซ่บ
อมเข่าก็คอ
มันจ้ำกันกับบิด
หัวมันบ่แซ่บ
แซ่บ
มันกรอบ
กรอบ แล้วก่อนแล้ว
อืม
ลูกมันเหี่ย
ตัวนี้กรอบแล้ว กระเทียม
กระเทียมอยู่ในท้องแซ่บ
ตัวทั้งหลุมที่แซ่บ
ปลาทอดกระเทียม
นี่ยังวะ
นุ่ม
นั่งกินข้าวแล้ว อยากคว้าใส่โต๊ะดูโตกก็ได้อะ
นี่ไหม เข่า
ตั้งปักมือสิโอ้ บอลูกบ่ ตั้งปักมือสิ กระเทียม ตั้งมือทำไมอ่ะยังงุ้มกระโตกกับมันเนี่ยโอ๊ยโตกอยู่ความ
มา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 
อายุน้ำพอไหมบอลนัดเลย เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานี่แหละ กูมีแนวให้ลิ้น มีแนวให้จับลิ้นใครลิ้นมือพอไปนี่นี่ลิ้นมือพอ
หักซ้ายหักขวาเลยมั้ย
เข้ามาเลย
โอเค จะเคยกินหลาย
ได้คุมเป็นหมูแล้ว น้ำหมักหินเนาะ เอาไว้มีเล่มขักไว้หรือเปล่า เห็นอยู่นะอย่างนี้บ่เว้นก็ได้ อันนี้คนที่ยิบว่าหันอุ้มนะ
เออ
อิ่มละ
ยังบ่อิ่มเลย
อิ่มกินอิ่มดิ
เธอนั่งไปที่นั่งก่อน
บ่ได้ ก็หิวคนนึงว่า จริงๆเลยยำได้เบิดแล้วค่ะ อยากกินหางเฮิง
ทอดมันจะกรอบนะ ทอดกรอบมันกินได้ทั้งหัวทั้ง นี่ทั้งหนัง
ยำกรอบๆ คือมื้อน่ะโตมันกรอบๆ มาแซ่บ กินได้เบิดหัวเบิดหาง นาง เอาไว้ข้าวลง ลงเอาข้าวนี่ ลงอ่ะ
พอดีมากินใหม่
ตากแห้งหมดเลย
อันนี้ก็หน้าจำแว่มเลย
จะได้ว่างอื่นจะแสะตากแห้งไว้เลย ปลาแห้ง อันนี้ หยบหอมๆ นัวๆ เกือบไม่ได้คล้ายกันแล้ว
ไปปั้นข้าวให้
คนให้อันนี้ ลูกอ่ะ ล้างมือให้ก็เลยกินข้าวแล้ว งุ้มกระโตก งุ้มปลากินอ่ะ
แล้ว
กินหยังกับบ่ทอต้มหมี่ ไปต้มหมี่มาม่าอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่คนอยากกินนำกันแหละเนาะ ต้มหลายๆ ห่อพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ไปหาลวกหมี่ก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดี สวัสดีเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
กากาแขวน้องแพรวเลย